สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีเมนู ผัดเผ็ดกบนะคะ มาดู วิธีการทำกันเลยนะคะ ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มีอะไรบ้างค่ะ ไปดูกันเลย อันนี้เราก็ได้กบมานะคะ ตัวใหญ่ๆนะคะ2ตัว แล้วก็จะมีใบกะเพรานะ พริกแกงเผ็ดค่ะ มีรสดีกับน้ำตาล น้ำปลา แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ นี่เราก็จะมาหั่นหรือสับกบนะคะ ไว้เตรียมผัดเผ็ดนะคะ นี่ค่ะ กบเราก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นนะคะ เราก็จะเอาทั้งหนังทั้งเนื้อเลยนะคะ ผัดเผ็ดนะคะ กระดูกกำลังกรอบๆค่ะ โอ้ยกระเด็นหน่อยนะคะ แล้วก็จะสับเป็นชิ้นนะคะ เพื่อจะไปผัดนะคะ โอ้ย ตอนนี้เราก็สับกบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นชิ้น แล้วแต่นะคะ ใครจะสับชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ตอนนี้เราก็จะเอาไปรวนก่อนนะคะ เพื่อให้มันสุกประมาณหนึ่งนะคะ เอามารวนกันเลย เราติดแก๊สไว้นะคะ แล้วก็เอากบมารวน ให้พอสุกหน่อยค่ะ ให้มันสุกๆหน่อยนะคะ รวน จะได้ไม่ค่อยมีกลิ่นคาวนะคะ กบเราก็รวนพอได้ที่แล้วนะคะ เริ่มสุกแล้วค่ะ เราก็จะตักพักไว้ก่อนนะคะ นี่กบที่เรารวนเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้เรารวนไว้ เพื่อให้มันสุกนิดหน่อยนะคะ จะได้ไม่เหม็นคาวนะคะ พอเรารวนเสร็จแล้วเราก็จะมาผัดเครื่องแกงกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันพืชค่ะ เราตั้งแก๊สร้อนนะคะ ให้ร้อนๆ กระทะร้อนๆหน่อยหนึ่งนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปเลยนะคะ นิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะใส่พริกแกงนะคะ ผัดเผ็ดกบนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ เครื่องแกงเราก็หอมแล้วนะคะ เริ่มฉุนจะจามแล้วนะคะ <laughs> แล้วเราก็จะใส่ กบที่เรารวนไว้นะคะ ลงไปนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ ชอบแบบไหนก็หั่นลงไปเลยนะคะ หอมเครื่องแกงเลยค่ะ โอ้ย ฉุนจริงๆค่ะ งานนี้ต้องอร่อยแน่ๆเลยค่ะ เป็นไงคะ สีสันก็จะน่าทานนะคะ ผัดเผ็ดกบแล้วนะคะ กบเราก็ ตอนนี้กบเราก็สุกได้ที่นะคะ เราก็มาใส่รสดีกับน้ำตาลไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อตัดรสนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ ใส่ขอบๆกระทะนะคะ จะได้หอมๆนะคะ ปรุงตามใจชอบนะคะ เราก็จะตัดน้ำตาลไปหน่อยหนึ่งนะคะ ก็ใส่น้ำปลาไปแล้ว แล้วเราก็จะชิมรสนะคะ ชอบรสไหน ก็เติมได้นะคะ ตอนนี้ก็อร่อยแล้วนะคะ กบ ผัดเผ็ดกบเรา เราก็จะมาใส่ใบกะเพรานะคะ ใส่ใบกะเพราเยอะๆนะคะ จะได้หอมๆ นี่โรยลงไป โอ้ย น่ากินมากๆเลยค่ะ ตักข้าวสวยรอเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เรามาตักใส่จานด้วยกันนะคะ เราก็ผัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเสิร์ฟใส่จานเลยค่ะ ผัดเผ็ดกบแล้วนะคะ ผัดเต็มจานอีกแล้วนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ใครที่ชอบทานกบมาทานด้วยกันนะคะ ชื่อกบกินกบอีกแล้วค่ะ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมทานแล้วนะคะ นี่ค่ะ ผัดกะเพรากบโดยเชฟกบนะคะ นี่ค่ะ